ในที่สุด J-20 Mighty Dragon ก็เปิดตัวอย่างเป็นทางการ จีนได้สร้างประวัติศาสตร์ครั้งสำคัญในเวทีการทหารเมื่อได้เปิดตัวเครื่องบินขับไล่ล่องหนเจเนเรชันที่ ห้า chengdu J ยี่สิบ Mighty Dragon อย่างเป็นทางการพร้อมแสดงสมรรถนะ และเทคโนโลยีล้ำสมัยที่ทั่วโลกต้องจับตาความก้าวหน้าครั้งนี้ไม่เพียงแต่สะท้อนถึงความสามารถด้านวิศวกรรมการบินของจีนเท่านั้นแต่ยังเป็นการส่งสัญญาณชัดเจนถึงการเปลี่ยนแปลงในสมดุลอำนาจทางอากาศทั่วโลก ระบบล่องหนขั้นเทพหายไปจากจอเรดาร์ หัวใจสำคัญของ J-20 คือเทคโนโลยีล่องหน Stealth Technology ที่ได้รับการออกแบบอย่างพิถีพิถัน ทั้งโครงสร้างตัวถังการเคลือบผิวพิเศษ และการซ่อนอาวุธไว้ในช่องภายในเพื่อลดการสะท้อนคลื่นเรดาร์ให้น้อยที่สุด เครื่องบินนี้สามารถเข้าโจมตีหรือสอดแนมในพื้นที่เสี่ยงสูง โดยมีโอกาสถูกตรวจจับต่ำมาก ทำให้ศัตรูแทบไม่มีโอกาสตอบโต้ทันเรดาร์ อี เอส เอ รุ่นล่าสุด ดวงตาที่มองไกลเกินจินตนาการ J-20 ติดตั้งเรดาร์ อี เอส เอ Active Electronically Scanned Array รุ่นใหม่ล่าสุดที่สามารถติดตามเป้าหมายหลายจุดพร้อมกันได้ ในระยะไกลมีความแม่นยำสูง และทนต่อการรบกวนทางอิเล็กทรอนิกส์ทำให้ J-20 สามารถเฝ้าระวังพื้นที่กว้างใหญ่ค้นหาเป้าหมาย และล็อกเป้าหมายได้รวดเร็วกว่าที่เคยความเร็วเหนือเสียง ครองอากาศด้วยความไวด้วยขุมพลังเครื่องยนต์เจ็ตรุ่นปรับปรุง J-20 สามารถทำความเร็วเหนือเสียงแบบ Super Cruise Super Cruise ได้โดยไม่ต้องใช้ระบบเผาไหม้ท้าย Afterburner ทำให้ประหยัดเชื้อเพลิง และคงความเงียบเชิงยุทธวิธี ในภารกิจเครื่องบินสามารถตอบสนองต่อภัยคุกคาม และเข้าประชิดเอ เป้าหมายในเวลาอันสั้นถือเป็นข้อได้เปรียบสำคัญในการรบสมัยใหม่ระบบเซ็นเซอร์อัจฉริยะการมองเห็นที่เหนือกว่ามนุษย์ J-20 มาพร้อมเครือข่ายเซ็นเซอร์ขั้นสูงที่สามารถประมวลผลข้อมูลจากหลายแหล่งแบบเรียลไทม์ทั้งอินฟราเรดกล้องความละเอียดสูง และเรดาร์รอบทิศทางนักบิน จะได้รับข้อมูลสถานการณ์ครบถ้วนในทันทีทำให้การตัดสินใจในสนามรบแม่นยำและรวดเร็วนอกจากนี้ระบบยังสามารถแชร์ข้อมูลกับเครื่องบินและหน่วยรบอื่นได้ทันทีเทียบชั้นกับ F ยี่สิบสอง Raptor คู่แข่งที่สหรัฐต้องจับตาหลายฝ่ายมองว่า J-20 ได้ถูกพัฒนาขึ้นมาเพื่อแข่งขันโดยตรงกับ F ยี่สิบสอง Raptor ของสหรัฐไม่ว่าจะเป็นความสามารถด้านล่องหนความคล่องตัวหรือระบบตรวจจับขั้นสูงทั้งสอง ต่างเป็นสุดยอดเจเนเรชันที่ ห้า ของโลก และการเผชิญหน้ากันในสนามรบจริง อาจกลายเป็นบททดสอบครั้งสำคัญของเทคโนโลยีการบินยุคใหม่ ผลกระทบต่อสมดุลอำนาจทางอากาศโลกการเปิดตัว J-20 ไม่ได้เป็นเพียงการแสดงศักยภาพของจีน แต่ยังเป็นการส่งสัญญาณถึงทุกประเทศว่าสมดุลทางการทหารในอากาศกำลังเปลี่ยนแปลงประเทศต่างๆอาจต้องเร่งพัฒนาเทคโนโลยีเพื่อตอบโต้ และการแข่งขัน ด้านนวัตกรรมการบินทหารจะทวีความรุนแรงยิ่งขึ้นสงครามฟ้าใกล้ระอุ จีนพร้อมแล้วคุณล่ะในโลกที่ความได้เปรียบทางอากาศหมายถึงชัยชนะ ในสนามรบการมาถึงของ J-20 Mighty Dragon คือการประกาศว่าจีน พร้อมจะท้าทายทุกมหาอำนาจสงครามในท้องฟ้าอาจไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปและคำถามคือ เมื่อมังกรเหล็กตื่นขึ้นแล้วคุณพร้อมรับมือหรือ ยังถ้าต้องการฉันสามารถต่อยอดให้เป็นสคริปต์เวอร์ชั่นเร้าอารมณ์มากขึ้นในสไตล์บรรยายสารคดีทหาร เพื่อให้คนดูรู้สึกตื่นเต้นตั้งแต่วินาทีแรก